สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นรถ Honda City นะครับ ปี สิบสอง จดปี สิบสาม นะครับ ต้นปี ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า SV นะครับ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลย เป็นสีขาวคลีนๆเลยนะครับ ภายในภายนอกสวยมากครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม ไปรับชมภายนอกภายในซ้ายขวาหน้าหลังกันก่อนเลย สำหรับ City คันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ตัวท็อปนะครับ มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับ สามารถเล่นเกียร์ได้ สีสวยครับ สภาพสวยเลยคันนี้ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับ ระบบไฟฟ้ารอบคัน ล้อแม็กทั้งสี่ล้อนะครับ ไฟท้ายแบบสองชั้นนะครับ ตัวนี้ มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับ ยางอย่างดีนะครับ ตัวนี้ยางมิชลินนะครับ ยางมิชลินขนาดยางก็ หนึ่งแปดห้า ห้าห้า ขอบ สิบหก นะครับ เป็นยางปี สิบแปด นะครับ ทั้งสี่ล้อนะครับ เป็นยางชุดเดียวกัน ภายนอกไม่มีอะไรพิเศษนะครับ คันนี้เดิมโรงงานทุกอย่าง เดิมโรงงานทุกๆอย่างนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ ภายในเป็นโทนสีดำนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหน้าและหลังนะครับ ผมภายในสวยมากนะครับ ไม่โทรมไม่ช้ำนะครับ ระบบควบคุมกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกมองข้าง ระบบเซ็นทรัลล็อกต่างๆนะครับ เบาะนั่งแถวหลังตรงกลางจะมีที่พักแขนนะครับผม มีที่พักแขน พร้อมช่องวางแก้วน้ำสองช่องนะครับ คอนโซลสวยๆนะครับ ภายในสวยๆได้เบาะหนังดูแลรักษาง่ายนะครับ เดิมๆนะครับ เดิมๆอ่า เดี๋ยวดูซอกประตูก่อนนะครับ ราคานี้ตัวท็อปได้สีขาวด้วยคุ้มค่าแน่นอนนะครับผม รถพร้อมใช้เลยนะครับ รถพร้อมใช้เลย รถสวยๆพร้อมใช้ราคาเท่านี้นะครับ พร้อมรับประกันหลังการขายให้ สองปีนะครับ หรือ สองหมื่น กิโลเมตรเต็มๆเลยนะครับ สองปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรเต็มๆเลย สตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติด แอร์เย็นเพลงเพราะ ตัวนี้นะครับจะไม่มีเป็นช่องใส่ ซี ดี นะครับ จะมีเป็นสาย ยู เอส บี แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ มาแทนนะครับ Honda City จะเป็นแบบนี้แทบ ทุกรุ่นเลย มี Airbag เอ บี เอส นะครับ ครบ ระบบความปลอดภัยครบ พวงมาลัย Multi Function นะครับ พวงมาลัย Power แล้วก็ Paddle Shift ที่ด้านหลังพวงมาลัยนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็น เพิ่มเกียร์ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น ลดเกียร์นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองดู อ่ะ อ่า นี่ผมกดลบนะครับ เป็นเกียร์หนึ่ง ใช้งานได้ปกตินะครับ จะแข่งจะเล่นจะขับสนุกก็ได้ใน ตัวเดียวเลยนะครับ สมุดคู่มือครบนะครับ สมุดคู่มือครบ ภายในเดิมๆครับ สวยงาม ภายในเดิมๆสวยงาม มีทวิตเตอร์ซ้ายขวา นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ภายใน เดี๋ยวเรามาดูซอกประตูทางด้าน ซ้ายนะครับ ดูแผ่นเพจก่อนเลย รถสวยงามมากๆนะครับ พร้อมใช้ ชัดเจนนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ เบาะหลังสามารถพับได้ นะ แยกซ้ายขวานะครับ พับแยกซ้ายขวา ในส่วนของด้านหลังนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางเลย ที่สำคัญรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เดิมๆเลยนะครับ ด้านหลัง ยางอะไหล่ครบเครื่องมือครบนะครับ ซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านท้าย เรามาต่อกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ ห้องเครื่อง ฟังเสียงเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับ แล้วผมก็จะแพนให้ดูรอบๆภายในนะครับ สีมีทำปกตินะครับ แต่ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ สีมีทำนะครับ ฝากระโปรงไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เป็นเรื่องเล็กน้อยปกติของรถมือสองนะครับ จะมีบ้าง สวยๆนะครับ สวยๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ ที่ถ่ายให้ดูนะครับ เป็นแค่เบื้องต้นนะครับ ผมเป็นไม้แรกที่ดูรถให้ลูกค้านะครับ ผมจะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับ ผมว่ารถที่ผมเสนอให้ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ รับรองว่าสวยใช้ได้แน่นอน นะครับ ราคานะครับ อย่างที่แจ้งไปเมื่อตอนต้นนะครับ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ City หนึ่งจุดห้า SV ตัวท็อป ปี สิบสองจุดสิบสาม นะครับ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าประวัติดี ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ประวัติดีออกรถศูนย์บาท พร้อมรับประกันหลังการขายให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกขึ้นมาเซ็นเอกสารนะครับ เราสามารถ เซ็นเอกสารใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับ เพียงแค่ท่านจองเข้ามานะครับ เพียงแค่ท่านจองเข้ามาจะไม่ผ่านคืนเงินทุกกรณีครับ มั่นใจได้นะครับ จะไม่ผ่านคืนเงินทุกกรณีนะครับผม สำหรับใครที่หาตัวนี้อยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับ เลือกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรามคำแหง ถนนหทัยราษฎร์นะครับ และถนนลำลูกกานะครับ สามารถโทรเข้ามานัดวันเวลา สถานที่ใกล้เคียงของท่านได้เลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ